เออเว้ย รูปทรงสวยดีน้อง
ครับผม
สามตัวนี้ตัวไหนเย็นสุดเนี่ย
พัดลมไอเย็นฮาตาริของเราเย็นทุกตัวครับ
แล้วตัวนี้
อุ่นๆครับ
เฮ้ย ตกใจอะไรขนาดนั้นวะ โอ้ยนี่ ช็อตเป็นตลกไปได้ เฮ้ยน้อง ลอตเตอรี่เหลือเลขอะไรบ้าง
เหลือ2-3อย่างเดียวครับพี่
งั้นเอา2 3มาคู่หนึ่ง
เฮ้ยผมไม่ใช่คนขายลอตเตอรี่ครับพี่
เอาไม่ได้ขายลอตเตอรี่แล้วใส่แว่นตาดำทำไม
ก็ผมไปหาหมอมาหมอบอกว่าผมกำลังจะตาบอดครับ
เอา ดูคลิปโป๊เยอะสิ
เปล่าครับ เพราะว่าผมกำลังจะมีความรักนี
อันแน่
่
อย่าบอกนะจะเล่นมุกความรักทำให้แกตาบอดแม่ลงทุนเยอะนะแกเนี่ย
พี่ไม่ได้เล่นมุกพี่แต่ว่าผมกำลังจะมีความรักจริงๆครับ
เฮ้ยจริงเหรอ ถ้าจะมีความรักนะพี่ขอเตือนเลยนะผู้หญิงสมัยนี้ไว้ใจยาก
โหพี่ไม่ต้องห่วงเลยผู้หญิงอ่ะไม่มีทางหลอกเงินผมได้หรอกพี่
เพราะว่าแกฉลาดเป็นกรด
ไม่ใช่
หรือไม่อย่างนั้นแกก็ไม่มีเงินมากพอที่จะให้ผู้หญิงหลอก
ไม่ใช่
พี่ขี้เกียจเดาแล้ว
ที่ผู้หญิงไม่สามารถหลอกเอาเงินผมไปได้เนี่ยเพราะความรักที่ผมมีความรักให้กับกระเทย
เฮ้ย
<laughs> ที่รักคะ รอเขานานไหมคะ
นานแค่ไหนพี่ก็รอได้จ้ะ นี่ว่าแต่เราจะไปไหนต่อดีจ๊ะ
ออกไปซื้อพัดลมไอเย็นฮาตาริให้น้องหน่อยน้องอยากได้
อุ้ยได้เลยจ้ะแต่ว่าพี่ขอไม่เข้าประตูนี้นะ
ไปประตูไหนดีอะ
เราไปเข้าประตูดีกว่า
ดูหลังด้วย
ไปดูข้างหลังนู้นเร็ว
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยที่แท้ก็ชอบไม้ป่าเดียวกัน
ที่รักค่ะ
ใครวะเนี่ย
แล้วได้สั่งพัดลมไอเย็นฮาตาริให้เขาหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วจ้า อุ้ยเดี๋ยว นี่ทำไมวันนี้เธอแต่งตัวสวยขนาดนี้เนี่ย มอไซค์เข้าซอยไปแล้ว
ว่าแต่คนอื่นเขาอีหนาวเป็นเอง
นี่เป็นใครเนี่ยช็อตกันทั้งวันบ้าเปล่า
โอ้ยโอ้ย
เอ้าไอ้คิง
ฮะ
เป็นไรวะ
พัดลมไอเย็นฮาตาริเย็นจนขาแข็งเลยพี่
โอ้ย
เดี๋ยวมาเอานะคะ
แข็งหนาวขนาดนี้เฮ้ยพี่รีหน่อยเถอะพี่